สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับกระแสวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวนะฮะของสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับได้มีการเผยแพร่ข่าวของคุณทรายเจริญปุระนะครับว่าต้องดูแลรักษาอาการป่วยของคุณแม่นะฮะซึ่งป่วยเป็นโรคซึมเศร้าพร้อมกับได้มีการพาดหัวนะฮะระบุข้อความไว้นะครับว่า จากความในใจลูกทรพีเปิดค่ารักษาแม่ทรายเจริญปุระต้องเล่นละครกี่เรื่องถึงจะจ่ายไหว นะฮะวันนี้นะครับเรื่องนี้ทำให้คุณทรายเนี่ยนะครับยอมรับไม่ได้จริงๆนะครับกับคำพูดนี้นะครับวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณทรายอินทิราเจริญปุระครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณทรายเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ
มากค่ะ
หลายปี
มากจนมีเรื่องอะค่ะพี่ถึงได้เจอกันที
นั่นเลยครับเพราะจริงๆแล้วโดยส่วนตัวผมเองกับทางอารุธเองก็สนิทกันอยู่
ค่ะ
นะอารุธเองก็สนิทกับคุณพ่อแต่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณแม่เนี่ยป่วย
ใช่ ค่ะ คือจริงๆ คุณแม่ป่วยมานานแล้วล่ะ แต่ว่าก็คือดูแลตัวเองพบจิตแพทย์รับยาสม่ำเสมอ จนช่วงหลังๆ หลังจากที่คุณพ่อเสียได้สักพักนึงอะค่ะ ก็มีอาการอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มเข้ามาด้วยนี่ก็คืออาการสมองเสื่อมซึ่งก็จะทำให้มีผลกับเรื่องของบุคลิกภาพนะคะหรือว่าการทรงตัวเรื่องอารมณ์เรื่องการตัดสินใจผิดก็คือเป็นอาการที่เรียกว่า
อืม ครับ
cerebellar ataxia
อืม
อ่าฮะ
นะทีนี้คงต้องขออนุญาตนะฮะหลายๆคนชมอยู่เนี่ยก็ไหนๆมาออกแล้วก็ถือว่าเป็นวิทยาทานไปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เคยรู้ตัวเองหรือว่ารู้แล้วไม่กล้าที่จะไปหาหมออยากรู้อาการเริ่มต้นของคุณแม่ก่อน
ค่ะ ก็คือมีพฤติกรรมมีความคิดที่เปลี่ยนไปจากเดิมคือเราอยู่กับแม่เรามาตลอด สามสิบกว่าปีเรารู้อยู่แล้วว่าเออเขามีนิสัยยังไงอะไรวันนึงก็คือเอ่อมีความเครียดมากขึ้นอยู่ๆก็คิดว่าลูกไม่รัก
อืม หืม
ลูกไม่รัก
ทั้งๆที่ไม่ไม่ได้มีไม่มีทรายบอกไม่มีอะไรมาเลย
ไม่ได้มีสาเหตุอะไรไม่เคยเลยค่ะไซก็ไปทำงานของไซปกติแล้วก็เริ่ม
เออ
ขับรถเนี่ย เรื่องระยะกะไม่ได้แล้วถอยรถชนประตูรั้วบ้านตัวเองนั่นนี่คือถอยออกมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
สายตาไม่ดีหรือเปล่า
ตอนแรกเราก็คิดว่าสายตาไม่ดีแบบเออก็คนแก่เนาะอาจจะแบบ
อืมอืม
ยังยังปรับระยะหรือว่ารถเปลี่ยนคันใหม่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้คุณแม่อายุหกสิบค่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่ฮะ ครับผมอ่าโอเค
ค่ะ ก็เออพอเพิ่งหกสิบเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีผลเรื่องของแบบทางสมอง
อืม
จนหลังๆก็คือเริ่มมีความอยากฆ่าตัวตาย ถึงขั้นออกปากกับกับเรากับน้องอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอยากตายด้วยสาเหตุเช่นว่าลูกไม่รักหรือว่าหรืออะไรที่ที่ที่มันไม่ใช่
เห็นบอกครั้งแรกที่คุณทรายรับรู้เรื่องคือแกโทรมาหาที่กองถ่าย
โทรมาหาตอนอยู่กองถ่ายถามว่าทรายเคยพูดใช่ไหมว่าคนเป็นแม่ทำอะไรก็ไม่ผิดทรายก็แม่ไปทำอะไรมาหรือเปล่า อย่าเลี่ยงคำตอบเราก็
อืม
ก็งงๆว่าปกติเวลาที่อยู่กองถ่ายแม่จะไม่เคยโทรตามเพราะเขาเราบอกเขาอยู่แล้วว่าเออเราอยู่กองถ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราก็เอ๊ะก็แปลกๆกลับไปก็เห็นรถมีรอยชนแบบ รอบคันเราก็ แม่ไปแม่ไปชนอะไรมามันก็ต้องถามกันนะพี่หนุ่มเขาก็แบบทำไมถ้าเขาชนแล้วจะทำไมเธอกลัวเธอเสียชื่อเสียงเหรอเราก็
ครับครับ อืม
เอ๊ะ ทำไมมันแปลกขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
คือในวันนั้นที่ก็โทรมาเขาบอกเลยไหมครับว่าเขาจะฆ่าตัวตาย
ไม่ค่ะแต่ร้องไห้แบบเยอะมากไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ทีนี้หลังจากนั้นอาการเริ่มหนักขึ้นเห็นบอกถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
ก็เริ่มหนักขึ้น ใช่ค่ะก็คือเอ่อเราก็บอกแม่อย่าขับรถเลยมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เหมือนเราแบบ ขัดใจเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มแบบว่าเขาก็จะเถียงแล้วก็มันไม่ได้ใส่ให้ไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนเข้ามาแบบทุบตีแล้วแบบหยิกข่วนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม หยิกข่วนคุณทรายนะฮะแล้วหลังๆทำยังไงฮะคือ
ค่ะ จน
สุดท้ายแล้ว
<laughs> ก็คือดูดูแลกันจนจนใจก็ป่วยเป็นซึมเศร้าไปด้วยอีกคนเพราะว่ามันเครียดมากพี่หนุ่มมันเครียดมากๆเพราะว่า
สรุปตอนนั้นรู้หรือยังว่าคุณแม่เป็นอะไร
ตอนนั้นก็พาไป เอ็ม อาร์ ไอ แล้วค่ะรู้แล้วว่ามันมีส่วนที่เสื่อมไปในสมองแต่ว่าก็คือ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องได้สิเราต้องดูแลแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่ายังยังไม่เกินมืออ่าแต่ตอนนั้นใจก็ป่วยละคือแบบเริ่มเป็นซึมเศร้าตามไปด้วยเพราะว่ามันมันเครียดมากก็เลยตัดสินใจว่าเออต้องรักษาทางโรคเฉพาะทางกันจริงๆแล้วก็คือไปศรีธัญญา
ไปที่ศรีธัญญา
อือฮึ
คือขอโทษนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่าศรีธัญญาเป็นโรงพยาบาลเหมือนแบบสำหรับคนที่
ต้องบ้าถึงจุดจุดหนึ่งเท่านั้นหรือพี่ต้องไปสอยเขาลงมาจากแบบยอดเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ อืมอืมอืม
ก็ก็ภาพพจน์มันเป็นอย่างนั้นอ่าภาพพจน์มันเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วศรีธัญญาก็คือเป็นโรงพยาบาลโรคเฉพาะทาง
อืม ครับ
อ่าก็ที่เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ mentality นะหรือว่าโรคเฉพาะทางทางสมองซึ่งจริงๆแม่ทรายก็คือเข้าข่ายทั้งสองอันเพราะเขามีซึมเศร้าอยู่เดิมอยู่แล้วด้วยมาบวกกับอาการสมองเสื่อมอันนี้ด้วยก็มีคนบอกหลายทีแล้วแต่เราก็คือคิดเหมือนอย่างคนทั่วๆไปว่าเฮ้ยต้องศรีธัญญาเลยเหรอมันรุนแรงไปถึงขนาดนั้นแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ อืม
สุดท้ายก็ มันไม่ใช่เฉพาะแค่กินยาแล้วจะหาย
อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบต้องทำกิจกรรมบำบัดทำจิตบำบัดซึ่งศรีธัญญามีผู้เชี่ยวชาญมากที่สุดแล้วแล้วก็ ใกล้บ้านใจด้วยอะไรด้วยที่สุดก็ตัดสินใจว่าเออก็ต้องศรีธัญญาแหละ
อืม อาการของคุณแม่เนี่ยที่ที่ว่าจะฆ่าตัวตายเนี่ยคุณทรายเองเคยเห็นหรือเคยได้ยินแกพูดหรือยังไง
คือแบบเขาไปรื้อปืนพ่อเอามาวางแบบ คือใจก็ คือใจก็ไม่กล้าถึงจะถึงขั้นถามว่าแม่จะทำจริงเหรอพี่มันไม่ใช่คำถามที่เออมันมันไม่ควรจะถามเราเห็นเขาแบบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แล้วแบบว่าก็มีความรู้สึกว่าของในบ้านเป็นของอันตรายไปหมดเลยอ่ะ
แต่มันมีสัญญาณ
มันมีสัญญาณคนก็จะมีคนบอกว่าเอ้ยคนขู่ไม่ทำหรอกเฮ้ยเราคุณจะให้เราเสี่ยงเหรอ
อ่า อืม
มัน มันมันมันไม่มันไม่ได้
คือแกไปหยิบปืนมาเพื่อเตรียมตัวจะทำอะไร
อะไรอย่างนั้นนะหยิบ
ซึ่งเราก็ไม่ทราบ
เราก็ไม่ทราบซึ่ง เราก็ได้แต่แบบเอาไปให้น้องเอาไปซ่อนอะไรอย่างเงี้ยคือคือ อยู่ด้วยความแบบความเครียดสูงมากค่ะอยู่กองถ่ายคือจะยอมรับเลยว่าช่วงนั้นแบบถ่ายละครคือแทบจะไม่มีสมาธิเลยเพราะมันกังวลมากว่า
อือฮึ
เดี๋ยวแม่จะทำอะไรหรือเปล่าหรือแม่จะเดินออกจากบ้านคือแบบมันมีอยู่บางวันใจตื่นลงมาแล้วแบบแม่ไม่อยู่เดินหายไปไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคือ คือเราเราเราก็ไม่ไหวกับสภาพแบบนี้เหมือนกันนะ
เท่าที่ผมเคยรู้จักทางคุณแม่เนี่ยคือแกไม่น่าจะมีอาการอย่างนั้นได้
อืม ไม่น่าเชื่อค่ะ
คือผมงงมากเลยพอได้ยินข่าวเนี่ยคืองงจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเท่าที่เห็นแกก็จะอยู่คอยดูแลปฏิบัติอารุธ
อืม แล้วเป็นคน friendly แบบ
เป็นคนน่ารักเป็นคนแบบ
happy สบายสบายอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เป็นคนตลกด้วยซ้ำเวลาคุยอะไรอย่างเงี้ยคือคือทุกอย่างแกเปลี่ยนไปหมดเลยเหรอฮะเป็นเพราะอารุธจากไปหรือเปล่า
ใช่ ก็อาจจะใจใจไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันเป็นเหตุเป็นผลที่ที่ที่ตรงกันเลยนะคะแต่ว่าก็คุณหมอก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้ว่ามันเป็นความความเครียดสะสม
อืม
อ่าจากที่คุณแม่เขาก็ดูแลพ่อมาตลอดที่ช่วงที่ป่วยที่ไม่สบายไซออกไปทำงานอันนี้ก็คือปกติเขาก็ยังอยู่กับพ่อแต่วันหนึ่งพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ยไซก็ต้องออกไปทำงานเหมือนเดิมแล้วมันเหมือนเขาคงจะเครียดแบบคืออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมซึ่งตอนที่คุณพ่อขอโทษนะฮะเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะเสียนี่คุณพ่อเป็นอัลไซเมอร์ด้วย
เป็นอัลไซเมอร์ด้วย
ถูกไหมแกจะลืมทุกอย่าง
ใช่ก็จำใจไม่ได้จำอะไรไม่ได้
คือแล้วก็สุดท้ายแกที่แกเสียชีวิต
ระบบมันก็
ชัตดาวน์
ชัตดาวน์ก็คือคือ
คือแกจะลืมหายใจแกจะลืมอะไรทุกอย่างไปหมด
ใช่ค่ะ คือในใบมรณบัตรก็จะแบบเออโรคชราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้แหละคือหมอก็ได้ให้ความรู้ไว้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะคือต่อให้ต่อให้ต่อท่อช่วยหายใจหรืออะไรวันหนึ่งน่ะถ้าถอดท่อเขาก็
อืม ฮะ
ก็จบ
ซึ่งเป็นไปได้ว่าคุณแม่ที่ดูแลคุณพ่อมาตั้งแต่ตอนสมัยยังไม่เสีย
ค่ะ
อาจจะมีความเครียดสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ
ก็เป็นไปได้ ค่ะ ก็เป็นไปได้เป็นอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่ง
แต่ณวันนี้ตัวคุณทรายเองก็เรียกว่าพยายามดูแลเต็มที่
เต็มที่เท่าที่เท่าที่จะทำได้ค่ะ
งานเป็นยังไงบ้างฮะทุกวันนี้
ก็เล่นละครสม่ำเสมอดีก็ วิ่งสองกองปกติค่ะมี
อืม
งานเขียนคอลัมน์ประจำมีทำอะไรอยู่ประจำ
แต่วันนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นนะฮะนอกเหนือจากเรื่องราวของทางคุณแม่ที่พูดคุยไปแล้วมีเรื่องราวของกระแสข่าวอย่างที่เราได้มีการบอกไปนะว่ามีสื่อ
อืม อืม
นะฮะสำนักหนึ่งได้มีการพาดพิงถึงคุณ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ได้มีการเขียนว่าคุณเป็นลูก
ลูกทรพี
ทรพีแล้วก็เป็นเครื่องหมายคำถาม
อืม
ตรงนี้แหละฮะเป็นสิ่งที่คุณทรายเองยอมรับไม่ได้เพราะเธอถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าฉันเคยไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ฉันเหรอฉันถึงต้องกลายเป็นลูกทรพี
อืมคือ คือคำนี้มันมีความหมายมันมีมันมีเรื่องมันมีมันมีเป็นเหมือนนิทานสอนใจมาเลยนะพี่หนุ่มคำว่าแบบทรพีหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือนอกจากจะเป็นเป็นควายแล้วเนี่ยก็ยังจะฆ่าพ่อฆ่าแม่อีก
อืม อ้าวโอเคเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าคุณทรายบอกว่าเรื่องนี้ก็เรียกว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะฮะก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องราวที่มีการพาดหัวนะฮะบอกว่าคุณทรายเป็นลูกทรพีเนี่ยนะครับขออนุญาตย้อนกลับไปถามนิดนึงเมื่อกี้นั่งคุยกันก่อนจะเข้าเบรก เห็นบอกว่าตอนแรกตกใจมากว่า ถ้าไม่มีเรื่องราวของวิทยาศาสตร์จะเชื่อเลยว่าคุณแม่เนี่ย น่าจะมีเรื่องของไสยศาสตร์มาเกี่ยวข้อง
ต้องต้องสไตล์ว่าผีสิงเลยพี่หนุ่ม
ทำไมอะฮะ
คือเพราะเขาไม่เหมือนเดิมได้ขนาดนั้นเลยอะค่ะแล้วก็แต่ไซยังถือว่าไซโชคดีเพราะว่าคือโอเคก็รู้มาว่าแม่มีโรคประจำตัวอะไรอยู่บ้างแล้วก็เออก็ก็มุ่งไปในทางนั้นมากกว่าเพราะว่า
คือคุณทรายพูดคำหนึ่งเมื่อกี้ผมตกใจมากบอกว่าเหมือนมีใครมากลืนกินแม่ทรายเข้าไป
เราก็คายที่เหลือออกมา
แล้วก็ คายที่เหลือมาให้ให้เป็นแบบนี้
ใช่เพราะว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันขนาดนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ไซก็เจอตอนเคสพ่อมาทีหนึ่งแล้วว่าแบบ คือคนที่ป่วยด้วยโรคทางสมองอะมันเหมือนแกล้งอะ
อืม
มันเหมือนแกล้งพี่หนุ่มคือถ้าคนไม่รู้จริงๆจะแบบเฮ้ยแกล้งปะเนี่ยแกล้งลืมปะเนี่ยเพิ่งพูดไปทำไมแบบตกลงเข้าใจหรือไม่เข้าใจตกลงชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะด้วยคือประสบการณ์จากที่เราเห็นตอนพ่อว่าพ่อเปลี่ยนไปได้แบบมากขนาดไหนเนี่ยพอเป็นตอนแม่บวกกับเรื่องของโรคประจำตัวใช่ก็เออก็มุ่งไปในทางนี้ก็เลยสามารถทำ เอ็ม อาร์ ไอ อะไรสแกนได้ตั้งแต่ระยะต้นของอาการคือไม่ได้ปล่อยให้เป็นเยอะ
สุดท้ายนะฮะได้มีสำนักข่าวสำนักหนึ่งนะครับได้มีการพาดหัวนะครับบอกว่า เปิดขอโทษนะฮะความในใจจากลูกทรพีเปิดค่ารักษาแม่ทรายเจริญปุระต้องเล่นละครกี่เรื่องถึงจะจ่ายไหวแต่นี่คือสิ่งที่แม่ของเธอทำหลังจากได้รู้ความจริง พาดอย่างนั้นเลยแล้วก็เป็นเป็นรูปคุณ
อืม
เอามือกุมขมับอยู่
อืม
เขียนว่าลูกทรพีเป็นเครื่องหมายคำถามคุณติดใจเลยเรื่องนี้ฮะที่คุณที่เป็นประเด็นที่คุณกำลังจะฟ้องร้องกันเนี่ย
คือทรพีอ่ะ คือทรพีเลยเหรออะไรเงี้ยคือ คือต่อให้มันมี ปรัชนีหรืออะไรตามหลังก็ตามนะคะแต่ว่าด้วยหลักการของภาษาไทยเราไม่ได้มีการขึ้นเสียงสูงที่จะต้องใส่ปรัชนีหลังประโยคเพราะเรามีคำว่าไหม
อืม อืม
ใช่ไหมหรือไม่
อืม อืม
คือถ้าแบบว่าสมมติว่าพาดมาว่า ตกลงใช่ลูกทรพีหรือไม่เมื่อเปิดอาการรักษาอะไรนั่นก็มันจะเป็นอีกเรื่องนึงไปเลยนะ
อันคือเข้าใจเข้าใจได้อืม
มันจะเป็นอีกเรื่องเข้าใจว่าอ่าโอเคพาดหัวเรียกแขกหรืออะไรยังไงก็ตามแต่อันนี้มันคือแบบ คือคุณตัดสินเราไปแล้วอะ
อืมคือตั้งแต่คุณเข้าวงการมาจนถึงวันนี้เลยเนี่ย คุณเคยมีชื่อหรือมีคนอื่นเขาเคยเรียกคุณว่าเป็นลูกทรพีไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยมี
ไม่เคย
นี่คือครั้งแรก
เอออาจจะแบบโดนเรื่องไม่สวยเรื่องอะไรใดๆต่างๆเป็นคืออันนี้โดนจนชินละแต่อันเนี้ยไม่เคยไม่เคยเลยจริง
เพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าเขาจะไปหยิบยกจาก สื่ออื่นๆคำพูดอื่นๆที่คนคนเคยด่าคุณว่าเป็นทรพีไม่มีแน่เพราะไม่มีใครเคยพูดถึงเรื่องนี้
ไม่มีแน่ๆไม่เคยอ่ะทุกครั้งที่แบบว่ามีใครมาแตะเรื่องพ่อเรื่องแม่ทรายนี่คือเป็นเรื่องที่ทรายซีเรียสมากกว่าเวลาคนว่าทรายเองด้วยซ้ำ
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าไอ้การพูดแบบนี้หรือลงไปแบบนี้ถึงแม้ว่าจะมีเครื่องหมายคำถามอาจจะเป็นไว้ได้ว่าเขาอาจจะมีความตั้งใจว่าคำว่าลูกทรพีจริงหรือเปล่า
ไหม อะไรอย่างนี้
อ่าลูกทรพีใช่หรือไม่แต่ว่าสุดท้ายเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือเพราะด้วยเนื้อหาข่าวที่ยังจะขยี้ต่อไปอีกว่าแบบต้องแบบรับค่าตัวเท่าไหร่ถึงจะพอคือแล้วมาเกี่ยวอะไรอ่ะ
อืม
คือเออเพราะว่าข่าวเนี่ยรูปภาพข้างในหรือว่ารูปอะไรก็ตามเนี่ยคือคุณก็แคปมาจาก ไอ จีของทรายโดยก็ไม่ได้ขออนุญาตอยู่แล้ว
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็คือถือว่าจริงๆก็ค่อนข้างหยวนหยวนกันอยู่แล้วนะคะสำหรับนักแสดงกับนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยที่จะเอารูปไปเพราะเราก็เปิด
ครับครับ
Public แต่ว่าอันนี้คือมันมัน รูปรูปกุมขมับเนี่ยคุณต้องไป search หา
อืม
คือถึงขั้นถ้ามีเวลา search หารูปก็น่าจะมีเวลาคิดคำที่มันโอเคกว่านี้ได้นะ
อืมอืม
อืม
ทีนี้หลังจากที่มี พาดหัวตัวนี้ออกมา
ค่ะ
เขาติดต่อมาไหม
ก็ติดต่อมา
ติดต่อเพราะว่าเขาทราบว่าคุณไปไปไปแถลงข่าวว่าคุณจะเอาเรื่องเรื่องนี้ถูกไหมฮะเขาถึงติดต่อมา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เขาติดต่อมายังไงฮะ
ก็ส่งโทรมาโทรมาก่อนเอ่อเอ่อต้องใช้คำว่าอ้างว่าเนาะเพราะใจก็ไม่เห็นหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ้างว่าเป็นผู้ที่เขียนข่าวนี้แล้วก็เอ่อขอขอโทษในข้อผิดพลาดสมองมันมันเรียกว่าข้อผิดพลาดไม่ได้คือคือกว่าคุณจะเขียนออกมา
อืม อืมอืมอืมครับครับครับ
กว่าคุณจะส่งบกข่าว
อืม
กว่าคุณจะอะไรใดๆมันเฮ้ยมันคงต้องมีกระบวนการสักนิดนึงมันไม่ใช่ว่าเขียนตกสระอุตกสระไอหรือสะกดชื่อใส่ผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ มันไม่ใช่อ่ะอะไรเงี้ยเขาก็แต่ก็บอกคืออย่างน้อยอ่ะแสดงความจริงใจด้วยกันว่าคุณลงข่าวจากตรงเนี้ยคุณคาคำขอโทษไว้ได้ไหมอ่ะบอกว่ามันเป็นความผิดของทางคุณเองความผิด อะไรใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ก็ลงชื่อไป
อ่าฮะ
ก็
เขาว่า
ก็ไม่มี
เขาก็เขาก็เงียบไปคุณบอกอืม
ก็ไม่มีแล้วสักพักก็ส่งลิงก์มาใหม่เออบอกว่าขอโทษแต่คือข่าวลงที่สำนักข่าวนี้แต่ไปขอโทษอีกที่นึงแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แค่นั้นแล้วก็คุยกับทนายใจแล้วกันคือ
อืม
นี่เป็นเรื่องเล็กน้อยที่สุดเท่าที่คนจะทำได้จะพึงจะกระทำต่อกันแล้วนะคะสำหรับการที่เรียกลูกทรพีโดยไม่ชกหน้ากันไปซะก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็ ก็ก็ไม่ได้มีการแบบขานรับหรือว่าเร่งรีบในการที่จะแก้ไขอะไร
ที่ผมถามอย่างนี้ไอ้คำที่เขาลงมาเนี่ยนะฮะบอกว่าความในใจจากลูกทรพีเนี่ยมัน มันมันไปเชิญแขกคนอื่นให้มาด่าคุณอีกไหม
ใช่ไงคือแบบโอ้โหเปิดบอลแรงมาก
เชิญไหม เออยังไง
<laughs> ก็จะเชิญคนมาร่วมกันด่า
สังคายนาเลยคราวนี้
ไปอีกก็สนุกกันใหญ่เลยแบบว่า คราวนี้เรื่องเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ชอบเป็นการส่วนตัวมันตั้งแต่สมัยไหนๆข่าวจริงข่าวเท็จอะไรทุกอย่างก็คือเอามาโฮะรวมกันอย่างในอย่างนี้หมด
อืม คือก็คือเรียกว่ามัดรวมเผากันอย่างนี้เลย
ก็มัดรวมแล้วก็รวบตึงเผากันไปเลยแล้วเพราะมันมันมีทั้งคนที่เม้นตรงนั้นมีคนที่แชร์ไปด่าต่างหาก
เออ อืม
มีอีกแบบ
อือฮึ
คือก็ก็สารพัดอะค่ะ
แต่ทีนี้ทางทางฝั่งสำนักข่าวเขาได้มีการออกมาเอ่อเขาเรียกว่าแถลงการณ์นะฮะเขาก็บอกนะว่าทีมข่าวของเขาเนี่ยขอยืนยันว่าเขาไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองหรือว่าบาดหมางกับคุณทรายเลย
แถลงการ ค่ะ
นะฮะเป็นการเอ่อเรียกว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดลักษณะอย่างนั้นนะฮะในทางคนข้ามเนี่ยเขาชื่นชมการปฏิบัติตัวทั้งในด้านการเป็นดารานักแสดงและใช้ชีวิตส่วนตัวต่อผู้มีพระคุณนะฮะเขาบอกอย่างนั้นนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการนำเสนอข่าวดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นไปด้วยความสุจริตแล้วก็ปราศจากอคติใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือตามที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะเป็นแถลงการณ์นะครับข้อสองเขาบอกว่าประเด็นสำคัญนะฮะก่อนหน้านี้นะคุณทรายเคยถูกกล่าวหาในเชิงลบ คุณเคยถูกกล่าวหาในเชิงลบสร้างความเสื่อมเสียโดยปราศจากข้อมูลอย่างรอบด้านทีมข่าวของเขาเนี่ยก็เลยแสวงหาข้อเท็จจริงในแง่มุมแตกต่างโดยการตั้งคำถามต่อประเด็นที่คุณทรายถูกกล่าวหามาเป็นโจทย์แต่คงเจตนาหลักในการนำเสนอรายละเอียดข่าวดังกล่าวด้วยการทำให้สังคมเห็นว่าคุณทรายเองเนี่ยไม่ได้เป็นตามคำกล่าวหาของคนอื่นที่เขาเคยว่า และทำให้สังคมเห็นว่าคุณทรายได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่นในฐานะลูก
อืม
อ่ะอันนี้คือข้อสองที่เขาว่ามา
ค่ะ
ผมคงต้องย้อนกลับมาถามว่า เคยมีคนว่าคุณเป็นลูกทรพีอย่างที่ผมถามไปก่อนไหม
ก็ถ้าว่าแอบไปแอบว่ากันในครัวอย่างเงี้ยไซก็ไม่รู้จริงๆนะพี่หนุ่มแต่เท่าที่ไซรู้ว่ามันไม่มี
แต่ในสิ่งที่เขาบอกมานะคือเขาพูดก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ
หรือว่าอย่างตอนคุณคุยคุยกับมดดำเนี่ยมดดำเฮ้ยคนว่าแกอกตัญญูปะก็ยังใช้คำแบบ
ก็อกตัญญู
ก็ไม่ใช่คำนี้เออแบบเฮ้ยไม่ยอมดูแลแม่ด้วยตัวเองอกตัญญูจะถือว่าตรงไปตรงมานะ
อืมอืม
เออก็คือแบบอ๋อทำไมไม่ดูแลแม่เองเราก็สามารถอธิบายได้แต่มันก็ยังน้อยมากที่จะมีคนพูดถึงในประเด็นนี้ค่ะไม่มีอ่ะ
อ่า แต่อันนี้เราเข้าใจตรงกันหรือเปล่าว่าที่เขาถามว่าคุณทรายเคยถูกกล่าวหาในเชิงลบสร้างความเสื่อมเสีย มันเกี่ยว
ในประเด็นนี้ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมฮะเป็นไปได้ไหมอาจจะเป็นกรณีที่คุณเคยจะถูก
ไม่มี
คนอื่นเขาว่าคุณอย่างงู้นอย่างเงี้ยอย่างนี้คุณบอกไปกับแล้วเขาเลยมาตั้งคำนี้
โอ้ยถ้าแบบ ถ้าเขาไปว่ากันในลานจอดรถอย่างเงี้ย
อ่า
หนูก็ไม่มีวันรู้ป่ะคือถ้าเขาว่ากันเป็นการส่วนตัวแบบแอบส่งไลน์ว่ากันเองโดยไม่ได้ออกพับลิกเนี่ยไซไปไซไม่สามารถห้ามความคิดของคนได้ถูกไหมคะ
อืมอืม อืม มาฟังข้อสามที่เขาแถลงการมานะครับเขาบอกว่าการโปรยพาดหัวข่าวก็เป็นลักษณะของการตั้งคำถามถึงสิ่งที่เคยถูกกล่าวหาเพื่อเปรียบเทียบกับการปฏิบัติจริงเพื่อเป็นประเด็นข่าวที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่มีบุคคลเอาไปขยายความแบบผิดๆให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นในตัวคุณทรายซึ่งเรื่องนี้ทางทีมข่าวได้ตัดสินใจลบข่าวชิ้นดังกล่าวทิ้งทันทีพร้อมประสานทำความเข้าใจแล้วก็นำเสนอข่าวขออภัยเพื่อยืนยันว่าทีมข่าวเสียใจจริงๆ
อ่าฮะ อืม
ต่อการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะอันนี้คือเขาบอกมาอย่างนี้
ก็คือถ้าเขาตั้งคำถามเขาบอกเขาตั้งคำถามก็ตั้งคำถามกับใครอะคะถามใจทำไมก็ถ้าถ้าอย่างนั้นถามใจก่อนก็ได้ไง
อืมข้อสี่นะฮะก็บอกอย่างไรก็ตามแต่ในส่วนของบุคคลที่สามนะที่นำเอาประเด็นดังกล่าวขยายความกล่าวหาในทีมข่าวของโซเชียลของเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าจะเป็นการกระทำผิดต่อบทบัญญัติของกฎหมายอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดนะฮะอันก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อคุณทรายและก็ทีมข่าวเขาบอกเขาพยายามที่จะ ตามเรื่องนี้มาถึงที่สุด
อืม
เขาว่างั้น
ค่ะ
นะครับ เรื่องนี้มีคนตั้งประเด็นหลายประเด็นนะฮะว่าคุณทราย เป็นดาราไม่กี่คนที่จะมาฟ้องสื่อ
อืม
เพราะมันมันมีน้อยมากในสังคมบ้านเรา
จริงๆเราอยู่ใกล้ชิดกันมากพี่หนุ่ม
อ่าถูกไหมฮะ
ทรายเอ้ยนักแสดงกับสื่อเนี่ย
แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันมีไม่กี่คนหรอกที่จะฟ้องแล้วก็ฟ้องจริงจังๆมีไปถึงคนตั้งประเด็นด้วยซ้ำว่าคุณทราย เอาเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมาหากินไปฟ้องเขาต้องการจะเรียกเงินเขาเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะกลับมาคุยร่วมถึงนะครับเราจะโฟนอินหาทางคุณไพบูลย์อมรพินโยเกียรตินะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายคอมพิวเตอร์แล้วก็เป็นคนออกพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับว่า เรื่องที่เขาลงแบบนี้ มันเข้าพรบคอมหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในสายกับอาจารย์ไพบูลย์อมรพินโยเกียรตินะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายคอมพิวเตอร์นะครับรวมถึงเป็นผู้ที่ออกพรบคอมพิวเตอร์หรือร่างพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละฮะว่ากรณีนี้เนี่ยเข้าหรือเปล่านะครับสวัสดีครับคุณไพบูลย์ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ครับผมรบกวนหน่อยฮะคือในฐานะที่เรียกว่าเป็นคนออกพรบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีคนร่างพรบคอมพิวเตอร์ตอนนี้ผมนั่งอยู่คุณทรายเจริญปุระ คุณทรายเนี่ยนะฮะ ถูกสำนักข่าวสำนักหนึ่งเนี่ยนะครับได้มีการลงข้อมูลพาดพิงนะครับบอกว่าความในใจจากลูกทรพีเปิดค่ารักษาแม่ทรายเจริญปุระต้องเล่นละครกี่เรื่องถึงจะจ่ายไหว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณทรายยอมรับไม่ได้ครับอาจารย์ไพบูลย์ครับ
ครับ
เรื่องนี้ในมุมของพรบคอมพิวเตอร์เข้าไหมฮะ
โดยหลักถ้าเป็นข้อความตามที่ปรากฏในสื่อนะครับ ก็ น่าจะเข้าทั้งเรื่องหมิ่นประมาทแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าถ้าเราอ่านข้อความตามที่เป็นข่าวเนี่ย มันออกไปในเชิงลบนะครับ ซึ่งถ้าเจตนาของผู้ที่เขียนเนี่ยมีเจตนาไปในเชิงลบด้วยเนี่ย ก็ถือว่าข้อความเนี่ยบิดเบือน
ครับ
แล้วก็เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ก็คุณทรายก็มีสิทธิที่จะสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีกับสำนักข่าวนั้นได้ครับรวมทั้งคนที่เป็นคนเผยแพร่หรือเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมในตัวของ
ครับผม
เอ่อเว็บไซต์หรือว่าสื่อออนไลน์พวกอินเทอร์เน็ตต่างๆด้วยครับ
ครับผมแต่กรณีนี้ทางสำนักข่าวก็ได้มีการชี้แจงกลับมานะว่าจริงๆเขาไม่ได้มีเจตนาจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นเพราะว่าเอ่ออาจจะมีคนเนี่ยนะฮะไปเคยพูดในมุมที่เป็นแง่ลบกับทางคุณทรายเขาเลยเอาตรงนี้มาตั้งเป็นโจทย์เป็นคำถามในการถามกลับมา ประมาณอย่างนี้ฮะ
ครับ ครับในส่วนนี้ก็ต้องพิสูจน์กันครับว่าเจตนาจริงๆเป็นยังไงก็โดยลักษณะปกติถ้าขึ้นศาลเนี่ยศาลก็ดูว่าบุคคลธรรมดาหรือบุคคลสาธารณะหรือวิญญูชนทั่วไปที่เป็นศัพท์กฎหมายเนี่ยเขาอ่านแล้วก็เข้าใจไปในทางบวกหรือทางลบนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าอ่านแล้วคนทั่วไปเข้าใจไปในทางลบในส่วนที่เขายกเป็นข้อต่อสู้ขึ้นมาก็คงจะรับฟังลำบากครับจริงๆเรียนคุณทรายนะครับแล้วก็ทางทางคุณหนุ่มว่าจริงๆข้อความพวกนี้เป็นข้อความที่ผิดกฎหมายนะครับถ้ามีการด่าอะไรต่างๆแล้วก็เก็บข้อมูลพวกนี้ไว้เพราะว่ามันเป็นความผิดที่สามารถดำเนินคดีได้แล้วก็ในพรบคอมพิวเตอร์ใหม่ปีหกสิบเนี่ยข้อดีอย่างนี้ครับคือทุกวันนี้ถ้าเรา
ครับ
search ข้อมูลเรื่องของคุณทรายตอนนี้จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับถึงแม้ว่าสื่อนี้จะลบไปถ้าเป็นพรบคอมพิวเตอร์ใหม่เนี่ยถ้าฟ้องศาลแล้วศาลมีคำพิพากษาเนี่ย เราสามารถที่จะเอาคำพิพากษาของศาลเนี่ย ไป ยื่นให้สำนักข่าวแม้แต่ Google หรือ Facebook ลบข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนี้ออกจากระบบคอมพิวเตอร์ได้
ครับ
อันนี้เป็นข้อดีของตัวพรบคอมพิวเตอร์ใหม่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะลองเอามาใช้ครับในกรณีนี้ครับ
โอเคแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เกิดขึ้นนี่คืออาจารย์ไพบูลย์ยืนยันใช่ไหมครับว่าเข้าทั้งพรบคอมพิวเตอร์เข้าทั้งหมิ่นประมาท
เท่าที่อ่านนะครับก็น่าจะเข้าทั้งสองส่วนนะครับแต่ก็เป็นการวิจารณ์ในเชิงวิชาการจากข้อมูลที่มีอยู่นะครับครับ
ครับผมโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ไพบูลย์อมรภิญโญเกียรตินะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายคอมพิวเตอร์เป็นผู้ร่างพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คือจริงๆทางทนายคุณทนายก็ก็ก็บอกแล้วนะคะว่ามันต้องมีการตีความอะไรในเชิงกฎหมายมีการฎีกามีอะไรกันอีกหลายๆอย่างเพราะว่ามันมีมันทั้งเรื่องของแพ่งแล้วก็อาญาด้วยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็ก็
อืม ครับ อืม
ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณทนายเขาก็ไม่ได้บังคับว่าทรายจะต้องเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่องเพื่อสร้างประเด็นอะไรใดๆก็คือแล้วแต่ว่าว่าว่าจะไปจบตรงไหน
อืม เรื่องนี้จะจบลงได้ยังไงคุยกันได้ไหมเคลียร์ได้ไหมหลายคนบอกว่าโอเคสื่อกับนักแสดงดาราคนในวงการบันเทิงมันก็อยู่ใกล้กัน
อือฮึ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ค่ะ
เคลียร์กันได้ไหม
เคลียร์ยังไงอะคะพี่หนุ่ม
คือคุณต้องการยังไงให้มันจบยังไง
คืออย่างน้อยก็ก็ก็อย่างน้อยเลยนะเอาอย่างน้อยเลยอะจริงๆเขาควรจะขอโทษทรายตั้งแต่ทรายยังไม่ทันจะฟ้องหรืออะไรด้วยซ้ำไหมอะ
อืม แต่ตอนนี้มันเกินตรงนั้น
มันเลยมันมันมันเลยไปนานมันเลยจุดนั้นไปนานแล้วอะค่ะแล้วก็ มัน คือทรายทำงานมายี่สิบกว่าปีอะ
อืม
เจอพี่นักข่าวไม่รู้กี่สำนักอะไม่เคยมีปัญหากันนะ
อืม
เราก็ต้องใส่ใจมองในมุมนี้ด้วยว่าเออถ้าคนบอกว่าเฮ้ยนักแสดงกับนักข่าวมันแบบมันมันเดี๋ยวมันกินใจกันมันอยู่ใกล้ๆกันเอาแล้วที่อื่นๆที่เขาที่กับเราเขาก็ดีก็ไม่เคยมีปัญหาต่อกันล่ะ
อืม คือตรงนี้แหละฮะก็เลยมีกระแสมาขออีกสักนิดหนึ่งนะฮะบอกว่าการที่คุณจะไปฟ้องสื่อเขาเนี่ยไปฟ้องสำนักข่าวเนี่ยคุณต้องการจะเรียกเงินเขา
อืมมีงานทำอยู่แล้วค่ะ เสียเวลาด้วยจริงๆอ่ะบอกกันตรงๆคือการไปสอนอการต้องมานั่งไล่หาคอมเมนต์อะไรต่างๆนี่เป็นเรื่องที่แบบ มันคือใจใจทำไปชีวิตใจก็ไม่ได้ดีขึ้นหรือแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยงานการมีอยู่แล้ว
ฮะ คือณวันนี้คุณไม่ได้ที่จะฟ้องแค่สื่อที่เขาลงอันนี้คุณจะฟ้องไปถึงคนที่เข้ามาด่าคุณด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือด่าด้วยข้อความอันเป็นเท็จซึ่งหลายอันก็รุนแรงมากมากจนแบบ
แล้ว อืมอืม
มันมันเกินไปมันมันมันเกินกว่าที่อย่างถ้าถ้าใช้คำอย่างที่อาจารย์บอกก็คือเกินกว่าที่วิญญูชนฟังแล้วจะมองไปในแง่บวกได้มันไม่มีอะไรบวก
อืมนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้คือคุณจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
ใช่ค่ะเพราะว่าคือ เพื่อแม่ด้วยอ่ะไม่รู้สิคือตอนนี้ทรายทรายกับแม่ก็ก็ก็คือแม่เขาพ่อก็ไม่อยู่ไม่มีคนคอยคอย protect เขาแล้วอ่ะถ้าลูกยังจะแบบเออปล่อยก็ไปด่าก็ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นยังไงก็รู้กัน
อืม
มันเหมือนเราไม่ได้ปกป้องเขาอะ
อ่ะโอเคนะครับมีอะไรจะพูดอีกไหมอ่ะเชิญครับอยากจะบอกอะไรไหม
ก็ จริงๆเรื่องการเป็นความไม่สนุกอะพี่ถ้ามันจะมีใครมาบอกว่าทำเพื่อหาเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยเอองานการก็ก็ก็มีทำอยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็ สำหรับคนที่คอมเมนต์ในข่าวต่างๆนะคะแบบเข้าใจเข้าใจว่าโซเชียลเป็นเรื่องใหม่มากแต่ว่าบางทีเช็คข่าวนิดนึงก็ดีค่ะเพราะว่าหมายศาลไปถึงบ้านไม่น่าจะสนุก
ครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากคุณทรายครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับขอบคุณด้วยนะฮะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะฮะ ดรจิว จี ไฟว์ เอส เอ็น นะครับผลิตภัณฑ์ลิ้นจือมินบริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชนเครื่องสำอางมิสทีนนะครับและอย่าลืมนะครับสำหรับใครก็ตามแต่นะฮะที่มีปัญหาเรื่องข้อหรือว่าเข่านะครับตอนนี้ทางรายการโหนกระแสนะครับร่วมกับคอลลาเฮลนะครับคอลลาเจนจากปลาสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีสิทธิพิเศษให้กับคุณนะฮะเพียงแต่คุณ add คอลลาเฮลหนึ่งเข้าไปนะฮะคุณสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ